었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้อ้อมาเจอกระถินกินไม่ได้เต็มเลยค่ะ หลังจากที่อ้อทำคลิปแยกให้ดูนะคะว่ากระถินกินได้และกินไม่ได้มีลักษณะอย่างไรค่ะ วันนี้อ้อมาเจอแบบกินไม่ได้เต็มป่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะที่ทานไม่ได้ค่ะ ออกเต็มเลยค่ะ ยอดเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กระถินฝรั่งทานไม่ได้นะคะ แฝดค่ะ อ้อได้ทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะว่าทานไม่ได้เป็นยังไง ทานได้เป็นยังไง วันนี้อ้อมาเจอทุ่งใหญ่เลยค่ะ เต็มป่าเลยนะคะ มีแต่ทานไม่ได้ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะทุกคนคะนี่ค่ะ ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะในป่า นี่ค่ะ ออกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกช่อๆแบบนี้ ออกเต็มเลยนะคะ แล้วกระถินที่ทานได้ ไม่เจอเลยค่ะ ใครอย่าคิดนะว่า อุ้ยออกเต็มเลยจะเป็นกระถินฝรั่งที่ทานได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกใกล้สโหน่ด้วยนะคะ หญ้าตะกแตนค่ะ อยู่ใกล้ๆดอกกันนะคะ นี่ค่ะ กระถินแฝดนะคะ ทานไม่ได้ค่ะ ฝั่งนี้ใช่เหมือนแล้วนะคะ กระถินแฝดค่ะ ไม่มีที่ทานได้เลยค่ะ อ้อพยายามมองหาที่เขาทานได้ ว่าอยู่ใกล้ไหม ไม่มีเลยนะคะ คลิปนี้อ้อก็เอากระถินแฝดที่ทานไม่ได้มาให้ทุกคนได้ชมกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ